โอ้โหเสียงกรี๊ดแน่นสตูดิโอเลยนะครับสำหรับแฟนคลับนะครับในวันนี้เนี่ยปฏิเสธไม่ได้เลยนะครับวันนี้ AF3 เนี่ยเขาเยี่ยมจริงๆ
เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะบ้านรักเอยของเรานะคะก็จะไม่สัมภาษณ์ค่ะ
อ้าว
ไม่คุยค่ะเพราะว่าเราเชื่อว่าแฟนๆนะคะรู้จักน้องๆ AF ดีมากกว่าเรา
โอ้โหตลอดหลายเดือนนี้ใช่ไหมฮะ
เราก็ไม่เอามะพร้าวข้าวไปขายสวน เราไม่ทำแบบนั้นค่ะแต่เรามีโจทย์เหมือนกันค่ะ โจทย์ของเรานะคะเป็นการสร้างเสริมประสบการณ์ให้กับน้องๆ AF
เพื่ออะไรฮะ
เพื่อจะน้องๆจะได้อยู่ในวงการบันเทิงบ้านเราได้
และสร้างเสริมประสบการณ์นั่นคืออะไรครับ
อ้าวก็มีเรื่องของทักษะชาวปัญญาไหวพริบนะคะต่างๆนานาให้น้องๆแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้า
อ๋อ
พร้อมหรือยังคะน้องๆ
อ๋อ
พร้อมจะเล่นโจทย์กับเราหรือยังพร้อมค่ะ
พร้อมครับ
ก่อนอื่นเราต้องแบ่งออกเป็น 2ทีมก่อนนะคะ
พร้อมจริง ฮะ
ฝั่งทีม A นะคะก็ประกอบด้วยน้องตุ้ย
ตุ้ยครับ
น้องบอย
ฮะ
น้องมิ้นน้องตูน
ฮะ
ทีมนี้ไปแล้ว 4ทีมนี้ก็
สี่ เขามา7 คนเองครับ
แถมพี่แท่ง ให้เป็นลุงของบ้านแล้วกันนะ ทีมบีก็ประกอบด้วยเนี่ยแหละค่ะ
มีใครบ้างครับ
พี่แท่งน้องเพชรซาร่าแล้วก็น้องต้า
ครับ โอ้โห
เราแบ่งทีมกันแล้ว
เอาได้เดี๋ยวผมอยู่ทีมนี้ทีมบี
ทีม B นะคะทีม A แต่ละทีมเลือกตัวแทนมา1ท่านค่ะ
ฐานะแชมป์ครับพี่ฐานะแชมป์ฐานะแชมป์ครับพี่ ผมครับ
หมดเวลาเลือกแล้ว กล้าเปรียบเทียบกับตุ้ยนะเนี่ยไม่เอาไม่เอา
ไม่ใช่ ไม่ใช่
ไม่เอา
กำลังจะออกมาบอกว่าขอส่งน้องเพชรมาสู้
โจทย์ที่1เสี่ยงดวงคาราโอเกะ กติกาของเรามีอยู่ว่า
ครับ
เราจะให้ทีม B เป็นฝ่ายร้องก่อนโดยที่ทีม A เป็นฝ่ายเลือกเพลงให้ทีม D ทีม B ร้องนะคะ
เลือกยังไงครับ
นี่แหละค่ะด้วยสัมผัสเพียงนิ้วสัมผัสนะคะเรามีเพลงนับหมื่นนับพันเพลงเลยค่ะโอ้โห
อ๋อ
มันจะขึ้นมาเลยถ้าเผื่อเพลงเราไปหยุดที่เพลงไหนนะคะน้องเพชรจะต้องร้องและถ้าน้องเพชรร้องผิดก่อนเวลาของเราจะหยุดทันทีไม่ว่าจะเป็นผิดเนื้อผิดจังหวะร้องข้อมผิดยังไงเนี่ย หยุดทันทีเวลาของใครทำได้มากกว่าฝ่ายนั้นจะเป็นฝ่ายชนะ นะคะเข้าใจกติกาดีนะ
จัดไปจัดไป ใช่ครับ
เข้าใจค่ะ
เข้าใจนะคะน้องเพชรจะต้องร้องก่อน
นะฮะ
น้องตุ้ย
ผมเป็นคนเลือก
เลือกเพลงค่ะ
ผมกดเลยใช่ไหมครับครับ
ดีๆนะคะพี่ตุ้ย
ยัง
มันมีไฟอยู่พี่ตุ้ยพี่ว่าตุ้ยอย่าเพิ่งมาโจทย์แรกเลยนะมันมีโจทย์หลังโจทย์เล่นตลกอยู่
ต่อเลย นิดนึงพี่ เอาดิครับ
เดี๋ยวอย่าเพิ่ง
เดี๋ยวสินับก่อน
พร้อมแล้วนะคะน้องเพชร
พร้อม
พร้อมนะกดค่ะ นับหมื่นนับพันของเราออกมาแล้วว่าเป็นเพลง
ไม่เป็นเพลงคู่ไม่ใช่เหรอคะ
จูบเย้ยจันทร์เป็นเพลงคู่ไม่ต้องตกใจหาคู่ได้เลยค่ะ
เอาเลยจะร้องก็ไม่ได้
เอา
มันจะเป็นบุญของหนูมากเลยค่ะพี่แท่งค่ะ
เดี๋ยวได้รู้กันแหละถ้าพร้อมแล้ว ขอเพลงเลยค่ะ
เอาพลพันมาเลยข้างหลังหน่อยแล้วเสียง นวลละออน้องจะเนียมอายไปทำไมหันมาใกล้ๆสิจะอายไปไหนกัน
ไม่เอาไม่เอาเขารู้ทันน้องอายพระจันทร์ดูสิท่านกำลังมอง
ถึงจะมองก็ไม่เห็นเป็นอะไรท่านก็คงเป็นใจเพราะอยากให้เราสมปอง
ลึกลึกเอาแต่ใจตามลำพองแน่ท่านมองทำอยู่ยิ้มเป็นใน
จันไม่มองแล้วจันไม่มอง จันไม่มองน้องอายอะไร
อายแก่ใจฉันได้จ้อง
น้ำเมฆมาทับดับแล้วดวงดาราหอมหน่อยควันตาน้องไอ้ยอมดม
เพชร พี่บอกแล้วว่าเพชรอย่าเลือกพี่เขา พี่
มันมั่นใจแล้วไงพอมั่นใจแล้ว เริ่มมี acting ลืมมองเนื้อ
เอาได้เวลาเท่าไหร่คะ52 วิ
ไม่แล้วไม่แล้ว
ใช้ได้
ยากอ่ะ
ถือว่าใช้ได้อ้าวมาถึง
น้องเพชรกด
น้องตุ้ยน้องตุ้ยจะเป็นฝ่ายร้อง
ผมครับ
น้องเพชรเลือกเพลงให้น้องตุ้ยจะเจอกับเพลงอะไรกดค่ะ